จะอัปเดตมาเนี่ยก็รอจนรากงอกกันเลยนะทุกคน วันนี้ผมหวังว่าผมเนี่ยจะต้องมีสิทธิ์ครับ ผมสามารถสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นว่าผมก็หวังว่าผมจะได้ cosmic แต่ว่ามันใช่ไง มันไม่ได้ ผม ไม่ได้วะทุกคน โอ้โห ได้สีแดงอ่ะทุกคนครับ อัปเกรด Speaker Woman นี่แต่เท่อยู่นะ ใครที่ติดตามผมมาก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนหัวดื้อ ผมเนี่ยต้องได้ cosmic มาครอบครองในวันนี้ให้ได้ ไม่ว่าผมจะต้องแลกกี่ตัว ในคลังไปจนหมดก็ตามครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Trading Plaza นะครับ หวังว่าจะมาหาแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีว่ะ เพราะว่าคนมันน้อยไงทุกคนครับ เอ้ยขอเดินดูสักหน่อยเผื่อจะมีตัวอะไรใหม่ๆเด็ดๆอะเนาะเอ้ยแต่ patch นี้มันไม่มีตัว Exclusive ไม่ใช่เหรอ มีเฉพาะตัวที่เป็นกล่องปิซึม อุ้ย Exclusive ใหม่ยังไงไม่ใช่ดิ ทุกคนครับมันไม่ได้อัพ Exclusive มันน่าจะเป็น rework ตัวแบบใหม่นะฮะ เดินดูจนทั่วแล้วตอนนี้คือผมจำเป็นต้องย้ายเซิร์ฟจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีนะ <laughs> เซิร์ฟนี่คือน้อยมาก เออ แล้วเกมแมไม่ใช่ดิ map นี้คือคนมันเล่นน้อยมากหุ้ย warp มาเซิร์ฟนี้เจอแครอทคุง <laughs> อุ้ย มันเจอบทจะเจอก็เจอง่ายเลยครับ จัดไป เดี๋ยวผมจะแลกแบบขาดทุนให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อย่างทุกคลิปนั่นแหละ จัดไป ตอนนี้คือเรามี cosmic อยู่หนึ่งตัวนะ จัดไป เอาไปหนึ่งสองผมว่าสักสี่ดีไหม ลองเชิงดูก่อนดีกว่า เออสองตัวแล้วใครมายืนหน้าทะมึนใส่เราเนี่ย ได้ไหมสองตัว cosmic Santa Claus เลยนะเว้ย อุ้ย ปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย ปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยเอาอีก ผมจะไม่ยอมแพ้วะทุกคน ผมอยากจะได้ตัวมารีวิวให้ทุกคนได้เห็น ตั้งแต่ day one ของการอัพ patch ใหม่ แล้วตัว godly ยังเรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลยทุกคนครับ เราจะต้องไปลงเรื่อยๆ แล้วก็เก็บปีซึมนะครับมาสุ่มเจ้าตัว godly เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าผมแลกไปเนี่ย ผมจนแล้วนะดูดิ สามตัวถ้ามันไม่ได้ไม่รู้ยังไงเลยเว้ย ทุกคนคิดว่าได้หรือเปล่า มึงต้องให้กูแล้วแหละเพื่อน ขอ ขอ ได้ไหม ไม่ได้วะผมต้อง ย้ายไปเจ้าอื่นหรือเปล่า อีกสักทีนึง จัดไป ไต ตัวที่ผมรักนะเนี่ย จัดไปห้าตัวมึงเอาปะหกตัว อ่ะเอาไป เกือบหมดครั้งอะ คือถ้าไม่แลกนี่ไม่รู้ยังไงแล้วเว้ย cosmic ตัวเดียวอะแล้วมันก็จะออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอายังไง คืออยากรู้จริงๆว่ามันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ มาสิ มาสิ อย่าคิดนาน อย่าคิดนาน เออระหว่างที่ปล่อยให้มันคิดอยู่ตอนนี้คือมาดูเจ้าอื่นมาเจอกับ มาเจอกับ Exclusive อะไรอีกวะเนี่ย คือมันหามาจากไหนอะครับ คุณผู้ชม ตัวมันโคตรจะหล่อเท่มาก แต่ ดี พี เอส สามหมื่น เฮ้ย หรือว่ามันเป็นตัว rework วะ ลองดูดิ ใน Exclusive อุ้ย มัน ไอตัวเมื่อกี้มันคิดแล้วมันไม่เอาวะ คือมันเป็น Exclusive มาจากไหนวะ หรือว่ามันหาได้ฟรีทุกคน หาได้ฟรีจากด่านปะวะ เออ ผมไม่ได้เข้าไปดูใน Discord เลยว่ามันอัปเดตอะไรมามั่ง โอ้ ขอสักตัวเอาอยากได้อยากได้อยากมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะครับร่าง rework หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้ไหม ขอลองแลกสักหน่อยหนึ่งทุกคนครับคิดอยู่เจ้าตัวนี้ก็มีมูลค่าอยู่นะ Pencil Woman ของเรา เอาไหมถ้าไม่เอาไปบอร์ดอื่นอุ้ยไม่เอาว่ะมันไม่เอาปล่อยมันก่อนครับ เรามาตามหาเป้าหมายของเราก่อนคือเป้าหมายของเราในวันนี้ผมต้องการที่จะหาพาทุกคนมาดู สิ่งที่ผมอยากจะได้ที่สุดก็คือ Pencil Woman ร่าง Upgraded เซิร์ฟที่แล้วมันเหมือนไม่ค่อยมีนะแต่เซิร์ฟเนี้ยดูดิ เฮ้ยเหมือนเจอสามตัวนะในเซิร์ฟเนี้ยเดี๋ยว จัดไป จัดไปมันออกมาน้อยมากในตอนเนี้ยคือถ้าผมได้มารีวิวแล้วผมก็จะไปแลกคืนเนี่ยเผื่อว่ามันจะคุ้มค่าทุกนาทีนะครับจัดไปอุ้ย มีแต่คนปฏิเสธแล้วว่ะ คือตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ออกมาค่อนข้าง rare ในช่วงต้นเกมเอ้ยไม่ใช่ในช่วง day one หรือว่าวันแรกแต่เชื่อว่าหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์นี่ราคาตกแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะรีบแลกออกไป ตอนนี้สี่ตัวยังทำใจอยู่เลยนะครับ ผมว่ายังไงก็ราคาตกว่ะถ้ามัน ออกยากกว่านี้มันน่าจะ rare กว่านี้ครับอุ้ยเซิร์ฟเนี้ยมันมีเยอะจริงหลายตัวและแล้วสิ่งที่เราได้หวังและปรารถนาครับก็ไม่รู้ว่ามันปรารถนาหรือเปล่านะ คือผมสามารถที่จะแลกได้แล้วครับ คือไม่รู้ว่าเจ้าไหนเหมือนกันที่ยอมแลกกับเรา และผมเนี่ยเสียอะไรไปบ้างคือเตรียมใจไว้แล้วแหละยังไงเราก็ขาดทุนนะแต่ผมอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังของเจ้านี่ทุกคนที่จะคู่ควรที่จะใช้ปีซึมเหมือนทุกคนเนี่ยสุ่มหรือเปล่าไงเออโอ้โหทุกคนครับเสียไปสี่ตัว เสียไทไททันโคตรตัวสุดรักของผมเสียไทไททันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาแลกมาใหม่ก็ได้อือหือกว่าจะได้มาขอเล่นสักหน่อยนะใช้เงิน summon แพงอยู่นะครับ สี่พันห้าร้อย เป็นตัว cosmic กันเนาะแต่ทุกคนครับคือมันสวยอยู่นะ โมเดลสวยอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่านะจังหวะนี้ เดี๋ยวขอยนอุ้ย buff snipe ด้วยที่ได้มาเนี่ย คือตีโคตรไกล พวกแกต้องโดนฉันตบไปกลับโซไปพวกแก เรียกเฮลิคอปเตอร์ออกมาได้ด้วยครับเป็น passive ติดตัวนะทุกคนจะเรียกเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์แล้วไป พุ่งไป ใส่บ้านมัน ถึงกับจุก ถึงกับจุกตายหน้าป้อมมันยังไม่เห็น toilet เลยต้องรอดู wave ท้ายๆเปล่า โจโอ้ยต้องยอมแพ้ครับไม่ต้องใช้ stun จัดมัน มี skill อยู่สอง skill นะครับคือ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill แบบ เรียกปืนออกมา skill ที่สองเนี่ยจะแบบตบมันไงแล้วติด stun นะครับในรัศมีเนี่ยติด stun สร้างความเสียหายห้าเท่าของ damage ของเรานะครับ ตบ ตบหยุด stun ส่วน skill แรกเนี่ยเห็นปะ กูไม่ไหวแล้วกูต้องใช้ปืนยิงเนี่ยหืม มือไม่ต้องต้องปืนยิงหืมเราจะเรียกนะครับปืน ลูกซองหรือว่า shotgun เนี่ยออกมายิงสร้างความเสียหายสองเท่า โอ้โห ถึงกับตุยเย่ ตุยเย่ผมเนี่ยจะตุยเย่แล้วมันรอดไปข้างหลังเว้ยโอ้ไม่ ไม่ ปะตะ ถ้ามีเฉพาะเจ้านี่ครับ ไม่สามารถที่จะเอาอยู่ได้นี่แค่ห้าสิบ wave ด้วย ถ้าเยอะกว่านี้ผมว่า ผมตุย ตั้งแต่แรกๆแน่นอนครับ ถ้าไประดับ Nightmare ผมว่าไม่น่าไม่น่าไปถึงไหนเลย โอ้เศร้ามาก ไม่สามารถชนะได้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาแลกดู เราจะได้คุ้มแบบเดิมหรือเปล่า